On the bright side, me failing that challenge is the best thing that's happened to Riddler in years.
บุม
I'm working through issues. Wow, I am intense.
It's an ugly job, and mostly you're gonna be the ones doing it.
อุ้ย มันมีของหล่นด้วยนี่ แต่ต้องวิ่งเก็บเอาด้วยนะ มันไม่ไหลให้
Now you
อ่า เดี๋ยวเราไป League of Justice ก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ League ว่างั้น Hall of Justice
Few minutes ago,
เมื่อไม่กี่นาทีมานี้ วันเดอร์วูแมนได้เข้าปะทะที่อ่าวฮอป เธอได้ปกป้องพลเรือนนับสิบคนในการต่อสู้กับกองกำลังของเบรีแอกเพื่อขับไล่ออกจากพื้นที่จนกรีนแลนเทิร์นปรากฏตัว ฉันเห็นเขาโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็โผล่มา แต่เขามา เขาโจมตีวันเดอร์วูแมนทันที ทำให้พลเรือนโดนลูกหลงไปด้วย ส่วนวันเดอร์วูแมนนั้นก็พยายามปกป้องทุกๆคนเท่าที่ทำได้นะ และฉันไม่คิดว่าจะได้เห็นวันเดอร์วูแมนเลือดออกมาก่อนเลย เขาใช้จังหวะที่วันเดอร์วูแมนกำลังปกป้องผู้คนเนี่ยในการโจมตีเพื่อให้เธอหมดแรง ยังไงก็ตาม เธอก็ยังสามารถพาผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งหลบหนีออกมาได้ ส่วนกรีนแลนเทิร์นก็ย้ายไปอยู่ที่โรงไฟฟ้าแทน โอ้การฟัง เอื้อในการฟังนี่ก็ช่วยให้เรารู้สถานการณ์ปัจจุบันเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยดีจริงเลยฟังข่าวบ่อยๆนะเรา
Running with guns, you need a good gun runner. Let's talk shop.
มาลองคราฟอันนี้ดู
Trust it meets your exacting specifications.
อ่า แล้วสีก็เข้ากับฉันพอดี ดีจริงๆ โอ๊ย โยนทิ้งเลยค่ะ นี่ก็ปืนแดงฮะ เออ แต่กระบอง แปดร้อยแปดสามถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
Quinn, Quinn, Quinn. Never thought I'd become your enabler.
เฮ้ย นี่ damage เยอะกว่าค่ะ
Lovely, lovely.
<laughs>
Definitely should be charging.
Oh my god ได้คอนเรียบร้อย ไปดีกว่า ไปดีกว่า สรุปวันนี้ฉันมาทำอะไร วันนี้ฉันมาอัปเกรด เฮ้ยอะไรอ่ะ
I can swing
Within League statues
But I want to swing again.
These golden waterworks.
เอาอุ้ย โอ้ชอบปืนนี้มากเลย อุ้ยช็อต
ฉันได้ลดระดับภัยคุกคามลงแล้ว เพราะตอนนี้ The Flash ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย เหลือเพียง Wonder Woman คนเดียวที่เป็นอุปสรรคของเรา นี่ นี่อ้าวผิดคน <laughs> นายก็บอกนี่
Saving Waller's people probably goodwill. We'll be walking through those doors.
ทำไมพวกนี้มันเอ๋อจังอะฮะ
Not Quinzel's first killing spree. Make it her last.
Shits about it. Or four crooks she threatens to blow up at least once an hour.
ดูที่ว่าฉันจะต้องไปที่ไหนดี
Before they start their bombardment. Yeah, that request is denied.
อุ้ยรถถังรถถัง
Fine, one swing at a time.
Protecting your back. That's a lot of freaks. We'll need to cover each other's backs, okay?
If this is our last mission together, I'm not really the sentimental type, but I can't wait to be shot at yous.
Shut up, Boomerang.
ได้ครับเราน่าจะต้องจัดการใจข้างล่างก่อนนะอุ้ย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 อือ
Harley is mighty for such a small human. Endearing.
ดิ้นดิ้นดิ้นด้วยความเจ็บปวดเอื้อ
Joke's on you, Harl.
โอ้ย ใครก็ได้จัดการอีเครื่องบินตรงนั้นทีเถอะ
Honestly, it's in the name.
Oh yeah, line up just like that.
Well, Shark says shoot here. Who am I to argue?
อืม
Go get your target with you, Shark.
I'll drop this one. Whoa, whoa, whoa. Your finger's on the trigger, Quinn. Pick it up, Quinn.
Dibs on shooting Boomer's target. Nice shooting, Sharky. Give me pins. Taking a pop at Deadshot's target.
Bracing. We are triumphant.
Doesn't look like they got inside. Let's hope we can find a live science guy.
Mobile gear symbiote detected.
ตรวจพบการเคลื่อนไหวซิมไบโอเกียร์
Sorry, I mean,
โทษทีฉันหมายถึง
Lutinot.
โจรปล้นสะดม
Ooh, are there any alive science guys in there?
มีนัก วิทยาศาสตร์คนไหนเหลืออยู่ไหม
Over.
เปลี่ยน
<laughs>
You don't have to say over.
เธอไม่ต้องพูดว่าเปลี่ยนควีน
As if someone's gonna respond.
I don't care who you are or how you got here.
ฉันไม่สนว่าแกเป็นใครหรือต้องการ
I'm on the fiftieth floor and I need extraction.
อะไรนะ ฉันอยู่ชั้นห้าสิบและฉันต้องการการคุ้มกันได้
Please!
โปรด
You heard the man. Let's get up there.
ได้ยินแล้วนะ ขึ้นไปกันเถอะ
นั่นมันอะไรอะบนหัวอะ
Ah! Easy trapeze!
เก็บได้ไหม
Ta-da!
อะไรอะ
Eddie, you ain't the sharpest pencil in the pack,
คอลเลก ชันเถอะเอ้ย ฉันก็พยายามกระโดดไปเถอะ
but I'll give you this. You're colorful.
ไป เจ้าค้างคาวพาฉันขึ้นไป
Open sesame.
เปิดได้ซาซิมิ
Knew a guy who said it's sesame.
รู้จักชายคนหนึ่งที่พูดว่า ซาซิมิ
He's dead now.
เขาตายไปแล้ว
Huh, it worked.
ได้ผลด้วย
Sheesh, what a mess. And it wasn't
เฮ้ย เราไม่ใช่ศัตรูนะเว้ย
us.
Huh, security's on.
ระบบรักษาความปลอดภัยยัง
This is a clearance level X
ใช้ได้ นี่คือพื้นที่พิเศษเลเวล
area.
X
You took long enough.
พวกคุณใช้เวลานานมากเลยอะ ข้างนอกปลอดภัยหรือยัง คุณพาผมออกไปได้ไหมอะ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
Oh, thank God.
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
Wait,
เดี๋ยว
which superheroes did you say you were again?
ซุปเปอร์ฮีโร่คนไหนนะที่คุณบอกอีกแล้วเหรอ
Okay, I admit it.
โอเค ผมยอมแล้ว
Luthor had me researching the ship, the clones, the phasing,
ลูเทอร์ สั่งให้ผมหาข้อมูลของยาน
everything. Couldn't care less, mate.
เออ ที่จริงเราไม่สน เรื่องนั้นหรอกนะ
We just want the nanite bombs you made for Waller
เรา ต้องการให้เอา ระเบิดนาโนไนท์ที่แกสร้างออกจากหัวเราเดี๋ยวนี้
out of our heads. Now! That's all you want?
แค่นี้เหรอที่แกต้องการแน่นอนได้เลย
Of course. Will you let me go free?
ปล่อยฉันออกไปได้ยัง
Depends on you, man.
ขึ้นอยู่กับนายแล้ว
Let's go.
ไปได้
This technology is one of a kind.
เทคโนโลยีนี้มีแค่ชิ้นเดียวบน โลก
Reversing a nanite graft in the
การย้อนกลับการ
This ain't
brain stem.
ปลูกถ่ายนาโนไนท์
show and tell. Just do it.
ไม่ต้องพูดมากนะ จัดการเลย
Right. Uh, the process should be relatively painless.
ในกระบวนการนี้มันไม่น่าจะเจ็บเท่าไหร่ เอื้อ
It was their stupid idea!
ฉันบอกพวกเขาแล้วว่านี่มันเป็นความคิดโง่ๆเออ
Oi!
Give me access to Luthor's files now,
ให้ฉัน เข้าถึงไฟล์ของ ลูเทอร์ทั้งหมด
and I might not shoot your other leg.
เดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะยิง ขาแกอีกข้าง
I'm afraid I can't allow that.
ผมเกรงว่าจะให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
Director Waller, in
ผอ. วอลเลอร์
person. I don't suppose you brought a warrant, but it wouldn't matter anyway.
แต่ยังไงมันก็ไม่สำคัญอยู่แล้ว
My secrets are my own.
ความลับของผมจะเป็นของผม เท่านั้น
You listen to me.
ฟังฉันนะลูเทอร์ขอบคุณสำหรับการทำงานนะแฮปเปอร์เซน
Thank you for your service, Hepperson. You're
คุณถูกไล่ออกแล้ว
dismissed.
What?
Delete and purge all data.
Twenty years I worked for you, Lex.
ทำการล้างข้อมูลทั้งหมด ผมทำงานให้คุณสิบสองปีนะ
Hack,
แฮก
stop this.
หยุดซะ รับทราบ ฉันจะเก็บไฟล์ทั้งหมดที่ทำได้
Test Force X.
Test for X
I'm not gonna say you betrayed my trust, 'cause you never had it.
ฉันจะยังไม่นับว่า คุณทรยศฉัน และฉันไม่เคยคิดจะไว้ใจคุณอยู่
I counted on you going rogue to get us inside LexCorp.
แล้ว ฉันหวังอยู่แล้วว่าคุณจะพาฉัน เข้ามาในเล็กคอร์ป
All humans do is manipulate.
สิ่งที่มนุษย์ต้องการ คือควบคุม
In my home,
แต่ที่บ้านเกิดฉัน
father would
พ่อ
I'm
never allow.
ฉันคือพ่อของแกชาร์
your daddy now, Shark. That goes for all of you.
คือแกทุกคนเลย ฉันคือพ่อ
I'm your daddy. Oh, those bombs ain't coming out.
โถ ระเบิดนั่นจะไม่มีวันได้ออกมาจากหัวพวกแก ฉันเป็นเจ้าของแก
Now you better get that into your heads if you wanna kick.
ทีนี้ก็จำใส่กะโหลกพวกแกซะถ้ายังอยากมีหัวอยู่
Now,
ตอนนี้
Luthor's ahead of us, and we've got nothing on him.
ลูเทอร์อยู่ใน มือเราแท้ๆแต่กลับไม่ได้อะไร เลย
What are you going to do about that?
แล้วพวกแกจะทำยังไงต่อฮะ
Well, Ivy was in here, boss.
แหม ไอวี่เคยอยู่นี่ด้วยล่ะ
Maybe we could ask her.
บอส บางทีเราน่าจะถามเธอนะ
What, Ivy?
อะไรนะ ไอวี่
Poison Ivy?
พอยซันไอวี่อะนะ
Dead Poison Ivy after Scarecrow gave Gotham a crop dusting.
ไอวี่ที่ ตายไปแล้ว หลังจากสแกร์โคปล่อยพิษใส่กอต แธมอะนะ
That one?
คนนั้นเหรอ
I got a real strong hunch she ain't pushing up daisies no more.
ฉันมี ลางสังหรณ์อันแรง กล้าว่าเธอจะไม่ใช้ดอกเดซี่อีกแล้ว
Find her.
ตามหาเธอ
Bring her to me for questioning.
เอาตัวกลับมาให้ฉันสอบสวน
We'll find her.
เราจะหาเธอ
How will we find her?
เราจะหาเธอยังไง?